ตอนนี้ครูดาอยู่ที่ปลายนาแพเปียกนะคะ ตอนนี้กรุ๊ปแรกเขามา10 กว่าคนนะคะกำลัง test เสียงนะเขาจะมีลำโพงเพลง dance นะในแพให้ด้วยนะคะ นะ ตอนนี้ลงแล้วนะคะ ลงแล้วนะ นี่เซตของปลายนาแพเปียกไปแล้วทุกคนนะ ชูชีพสวยๆ
ไก่นี่ไหนไก่
นะ โอ้ยมือแต่ละคนไม่ว่างเลยอ่ะว้ายนะ โอ้ยมือไม่ว่างเลยค่ะ bye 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 นะ โอ้ยแพรสีม่วงสวยมากนะว้าวมีเพลงให้ด้วย มีเพลงให้ด้วย อันนี้ กรุ๊ปก่อนหน้าเราไปแล้วนะ12 คนนะคะ ของเรามา4 คน นะอาจจะเหงาเหงาหน่อย4 คน <laughs> นอนไป
จ้า ไปเลยไปเลยเดี๋ยวน้ำเพชรลงไปก่อนก็ได้ไปก่อนเลยก่อนยังหา
น่าสนุกน่าสนุก
ไปก่อนเลย
หรือจะนั่งลงก็ได้ หรือจะนั่งก่อนลงมันนู้นก็ได้
ครับครับนั่งแพ้ก่อนเนาะ
เออ ถ้าเขาเอาสองอย่างอ่ะ
นั่งพุ่นลงได้ก็เพราะว่าเดี๋ยวนี้รอบเที่ยงเนาะ รอบเที่ยงออกละ ครับรอบบ่ายจะมีสามลำ ก็ครบพอดีเพราะว่าวันนี้มีคนพร้อมไปสามคู่ ครับบ่ายสองมีสองลำอยู่ เอาไปเดี๋ยวนี้เนาะลองก่อนแล้วก็ค่อย มานั่ง
นั่งก่อน
นั่งก่อน
นั่งก่อนแล้วมานั่งดีกว่า เฮ้ยเอ้ยไม่ใช่ล่องแล้วมานั่ง เออ เพราะเขาเพิ่งกินข้าวอิ่มเนี่ย เออ
ก็ว่านั่งก่อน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 
ล่องก่อน แล้วมานั่งหายอิดเนาะเย่ ไปแล้วนะคะ กลุ่มนี้ไปแล้วนะคะ12 คนน่าสนุก